I used to bite my tongue and hold my breath. You're gone and I gotta stay high all the time to keep you.
นี่ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำเกี่ยวกับสกุชชี่ชิ้นใหม่ของเรานะคะ ซึ่งเป็นชิ้นที่ rare มากๆนะคะ rare แบบ super rare นะคะ rare กว่าเค้กไอบลูมอีกนะคะ นี่ค่ะเป็นตัวนี้นะคะ English Bread รุ่นเก่านะคะ นี่เป็นสีอ่อนนะคะ rare มาก ตอนนี้ราคาประมาณ สองสามพันได้แล้วนะคะ เราเพิ่งได้มานะคะ คือเนื้อมันดีมาก rare แบบ rare สุดๆนะคะ แบบพูดไม่ถูกอะ rare มากนะคะ นี่นะคะเป็นของ iBloom ค่ะ ก็มีรุ่นใหม่อยู่นะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันดีไหมว่ามันแตกต่างกันยังไง เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาทำให้ข้อแตกต่างของมันเลยดีกว่านะคะ นี่คือมีตำหนินิดเดียวนะคะ คือแทบจะไม่มีเลยมีนิดนึงจริงๆ คือมันเป็นรุ่นเก่านะคะ มันแรมากอะ่ะ นี่แล้วก็จะมีเป็นตุ่มตามนี้นะคะ มีเขียนบลูมอยู่นะคะ เขียนอยู่ในเนี่ย นี่นะคะอยู่ตรงนี้ กล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ชิ้นใหญ่ค่ะ กลิ่นหอมแบบขนมปังเนยนะคะ ชิ้นใหญ่มากแบบนุ่มสโลนะคะ บีบฟินอยู่นะคะ ชิ้นใหญ่ นุ่มสโลมาก นี่นะคะ บีบฟินจริงๆอ่ะ มันเนื้อมันชิ้นใหญ่นุ่มสโลนะคะ นี่นะคะเราจะมาแกะรุ่นใหม่กันค่ะ มาดูข้อ ข้อที่สิ่งที่มันไม่เหมือนกันนะคะ ระหว่างรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะคะ หนึ่งก็คือแพ็กเกจเลยนะคะ คนละแพ็กเกจกัน นี่แล้วก็เราจะมาดูตัวสกุชชี่ค่ะ อันนี้คือรุ่นใหม่นะคะ แล้วนี่ก็คือรุ่นเก่า รุ่นใหม่ รุ่นเก่า เห็นไหมคะสีแตกต่างกันค่ะ รุ่นใหม่นะคะ อยู่ฝั่งนี้ รุ่นเก่าอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่สีมันจะเข้มกว่านะคะ อันนี้รุ่นเก่า รุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่สีจะสดกว่า ตามนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกตัวนี้มันจะแบบ มันจะบางกว่าด้วยนะคะ นิดหนึ่ง ส่วนข้างหลังนะคะ นี่ เป็นปุ่มๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนกลิ่นนะคะ อันนี้กลิ่นแบบขนมปังเนยๆแบบเหมือนขนมปังโบราณนะคะ คล้ายๆ อันนี้ก็จะแบบขนมปังกลิ่นเนยจะแรงกว่าเนยแบบเนยเหมือนผสมน้ำตาลนะคะ ขนมปังเนยน้ำตาล แต่อันนี้เหมือนขนมปังเนยเฉยๆนะคะ รุ่นเก่า นี่ อันนี้ก็นุ่มสโลเหมือนกันค่ะ สโลเหมือนกัน สโลมาก นี่นะคะ ก็ข้อแตกต่างก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะมากนะคะ คือแต่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะมีแบบรอย รอยมันจะชัดเจนแบบเหมือนขนมปัง ขนมปังแบบยังไงไม่รู้ว่าเหมือนเพิ่งอบเสร็จนะคะ มันจะแบบเปื่อยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นขนมปังแบบเรียบกว่านะคะ นี่ นี่นะคะสองอัน อันนี้คือแรมากๆนะคะ แรแบบสุดยอดแรค่ะเป็นยังไงกันบ้างกับ English Bread นะคะกับรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะคะ ข้อแตกต่างแล้วก็สกุชชี่ชิ้นใหม่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ใต้คลิปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย